การอ่านและการเขียนเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการเรียนรู้ ช่วยให้เกิดการพัฒนาด้านสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ และพฤติกรรมต่างๆ รวมทั้งช่วยในการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตในสังคม แต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบัน การศึกษายังไม่สามารถพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนยังไม่มีวิธีการที่หลากหลาย ที่จะสามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร จึงทำให้การอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ยังไม่มีประสิทธิภาพอย่างที่ควร โรงเรียนบ้านบางโสกจึงได้ขับเคลื่อนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ให้เป็นไปอย่างเข้มแข็ง และเป็นรูปธรรม โดยการคิดค้นนวัตกรรม ช่วงชั้น 1 อ่านคล่องเขียนถูกผูกด้วยกิจกรรมการฝึกฝน โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ Active Learning 5 ขั้นตอน โดยผ่านกระบวนการดำเนินงาน วงจรบริหารที่มีคุณภาพ PDCA ดังนี้ P Plan วางแผนกิจกรรม มีการสำรวจสภาพปัญหาของนักเรียนในโรงเรียน D ดู ศึกษาผู้เรียนรายบุคคล ค้นพบปัญหาและความต้องการของนักเรียน โรงเรียนได้จำลองสถานการณ์ให้การอ่านไม่ออก เขียนไม่คล่อง เปรียบเสมือนโรคที่ต้องการได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน โดยขั้นตอนในการรักษาจะคล้ายกับการรักษาโรคในคลินิกหรือโรงพยาบาล โดยแบ่งได้ทั้งหมด 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนการคัดกรอง ใช้วิธีการทดสอบ โดยใช้เครื่องมือการประเมินในการคัดกรองนักเรียน ขั้นวินิจฉัยปัญหา เป็นขั้นตอนในการค้นหาสาเหตุ การอ่านไม่ออกเขียนไม่คล่องของนักเรียน ขั้นจัดการเรียนการสอน เป็นการดำเนินการจัดกิจกรรมที่ใช้หลักการสอนแบบ Active Learning ดังนี้ กิจกรรมวัยแรกเริ่มเสริมอ่านเขียน เป็นการฝึกจดจำและฝึกอ่านพยัญชนะ สระ ตัวสะกดและวรรณยุกต์ โดยจะใช้ความรู้เรื่องสีมาช่วยในการจำของนักเรียนได้เพิ่มมากขึ้น กิจกรรมแจกลูกผันคำจดจำอ่านเขียน เป็นการฝึกอ่านแจกลูกสะกดคำ การสอนพื้นฐานให้กับเด็กๆ โดยเริ่มจากการอ่านคำง่ายๆ คือการนำพยัญชนะไปผสมกับสระ โดยยังไม่ต้องมีตัวสะกด กิจกรรมฝึกอ่านฝึกเขียนไล่เรียงประโยค เป็นกิจกรรมที่เน้นการอ่านและการเขียน นักเรียนฝึกเขียนตามคำบอกวันละ10คำทุกวัน จากนั้นนำคำที่เขียนไปฝึกแต่งประโยควันละ10ประโยค หากนักเรียนคนใดอ่านและเขียนผิด ครูทำการสอนซ่อมเสริมในเรื่องการอ่านและการเขียนในเวลาหลังเลิกเรียน C เช็ค ขั้นสรุปผลและติดตาม มีการติดตามและประเมินผลการอ่านไม่ออกเขียนไม่คล่อง โดยใช้ชุดการทดสอบแบบคัดกรองการอ่านการเขียน จากการจัดกิจกรรม สังเกตได้ว่านักเรียนกล้าแสดงออก และมีความมั่นใจในการร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น นำเสนอภาษาไทยคนละคำ อ่านเรื่องสั้น A Action เป็นการพิจารณาการจัดนวัตกรรมหลังจากที่นำไปใช้แล้ว มาปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้มีคุณภาพ ประสบผลสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์
เตะมาลูลูเตมาชาลีเตไปลูลูกาชาลีเตไปเตมาเละเละลูลู
จากการนำนวัตกรรมมาใช้กับนักเรียนช่วงชั้นที่1นะครับผลปรากฏว่า นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการอ่านในการเขียนเพิ่มมากขึ้น โดยสังเกตจากนักเรียนพม่า ซึ่งไม่มีพื้นฐานในการเรียน ภาษาไทย นักเรียนยังไม่รู้จักพยัญชนะ ไม่รู้จักสระ แล้วก็เมื่อนำนวัตกรรมนี้มาใช้ นักเรียนก็สามารถที่จะ จดจำแล้วก็อ่านแล้วก็เขียนได้คล่องขึ้น